FC เรื่องโมเดลลืมเอาหนังสือมา ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ โอ้เมื่อคืน เฮ้ย แพ้เลยปะไปพี่รถโรงเรียนมาแล้ว เอ้ย มันกี่โมงกี่ยามแล้ว โอ้ยไม่ทันรถโรงเรียนอีกแล้วอ่ะ นี่มันสัปดาห์ที่2แล้วนะ ไม่ทันอีกแล้ว เฮ้ย ต้องเดินไปโรงเรียนอีกแล้ว สายอีกแล้ว เฮ้ย ไม่เป็นไรถึงจะไม่ได้ท่องศัพท์ก็เหอะ แต่ก็ไม่เป็นไร เฮ้ย บ้านก็อยู่ไกลโรงเรียนนั่นเยอะเลย เฮ้ย แล้ววันนี้ต้องใส่ชุดนี้ด้วย โอ้ย ร้อนชะมัดเลยพี่ เฮ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นั่นไม่ใช่โรงเรียนนั้น มันคือโรงเรียนมัธยม ไม่ใช่โรงเรียนเรา โอ้ย ปวดขาไปหมดแล้วพี่ เฮ้ย ถึงแล้ว วันนี้เลือกนั่งข้างหน้าเลยดีกว่า เธอมั่นใจเหรอว่าจะนั่งตรงนี้ มั่นใจ มั่นใจ ไม่ไปนั่งข้างหลังห้องเหรอ ไม่เอาอ่ะวิชาแรกเป็นวิชาภาษาไทยฉันมาเอามาไหมนะเอามานี่ไง แต่ยังทำไม่เสร็จอะการบ้านอะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ฉันทำเสร็จแล้วทำไมเฮ้ยเธอเลื่อนโต๊ะไปอะไรตรงนั้น คุณครูให้เลื่อนแค่ตรงนี้ เธอทำเธอเบาๆนะเดี๋ยวคุณครู อุ๊ยคุณครูสุรีมา เดี๋ยวฉันทำการบ้านไม่ทันอะโอ้ยเมื่อวานเล่นเกมดึกไปหน่อย ง่วงนอน ไปหมดเลยเฮ้ยเสร็จยังกว่าจะเสร็จเฮ้ยอ้าวคุณครูต๊อดคะ มาทำไมคะ คุณครูสุรีสุรีไม่มาหรอคะ ไม่มาวันนี้คุณครูสุรีลานะ วันนี้คุณครูต๊อดก็จะมาสอนเองอานักเรียนมาส่งการบ้านที่คุณครูให้มาเมื่อวาน มาส่งบนนี้เลย มันถูกไหมอะพี่ พี่ไม่รู้ พี่ไปส่งคนแรก อ้าวเด็กชายนายมาคนแรกเลยนะ นี่ครับคุณครูต๊อดโอเค นะคนสุดท้ายคือ โมบาเอ๊ะโมเดล เด็กหญิงโมเดล เธอตาเธอแล้ว พี่มันถูกไหม ไม่รู้ ไปส่ง โอ้ย คุณครูตรวจคนตรงนี้เลยแล้วกัน เด็กหญิงโมเดล เมื่อวานคุณครูสุรีสอนไปไม่ใช่หรอ ผิดสี่ข้อเลยนะเราเนี่ย เฮ้ย กลับบ้านไปได้อ่านหนังสือไหม ได้ค่ะ แต่อ่านได้นิดหน่อย แต่อ่านได้เยอะอยู่ค่ะ แต่หนูเล่น ไป เธอเอาอะไรมา ไปดีกว่า ลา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 ตัดไปตอนพัก เรียนไปพักได้ยูฮูเฮ้ย นั่นคุณครู อ้าว นั่นเป็นคุณครูมนนี่ เอ๊ะเขาทำอะไรนะ ห้องอะไรเนี่ย โอ้ ห้อง3/4นี่ วิ่ง วิ่งให้มันดีๆหน่อยสิ วิ่ง วิ่งเร็วๆหน่อย เฮ้ยเราต้องเล่นกับคุณครูวิมลนี่ ประมาณบ่ายโมงอ่ะ จริงด้วยจริงด้วย เดี๋ยวมานะ ขอไปเช็คหนังสือก่อน ว่ามาไหมนะ คุณครูตอสยังไม่ไปอีกเหรอ เอาลืมไป เดี๋ยวคุณครูไปสอนห้องนั้นแหละ ไปเป็นผู้ช่วย โอ้กั้นขำนะคะทุกคน ใครเต้นไม่ได้จะทืบเนี่ย เฮ้ย ไม่ให้มันเร็วๆหน่อยสิ อย่ามาวิ่งเว้ยมานี่เลยนะ มานี่ มานี่ มานี่เลยนะ ให้ฉันตีนักสิดีดีๆเว้ยมันนี่ มันแน่ ไม่ มันนี่เลยได้นะ เพี้ย โอ้ย คุณครู หลังจากอยากลืมหนังสืออีกไหมฮะ ฮะ อะไร ทำอะไร เอาชนแล้ว เออ see you อะไร อุ้ย อะไร ชนหัวโขกอย่างนั้นแหละเว้ย เด็กเอออยู่นั่นแหละ เฮ้ย เว้ย ว้าย อ่ะ ปล่อยให้หัวโขกอย่างนั้นแหละ เฮ้อ ไหนขอดูหนังสือวิทยาศาสตร์ มีหรือเปล่านะ ฮะ เดี๋ยวในเก๊ะไม่มีนะ ดูสิโล่งเลย นี่ดูในกระเป๋า ชึบชึบชึบ เฮ้ย เดี๋ยว ไอชึบชึบชึบ เฮ้ย ไม่มีอ่ะ พี่ได้เอาหนังสือวิทยาศาสตร์มาไหม เอามา แต่หนูไม่ได้เอามา ลืม เอาเหรอ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่เป็นไรได้ไงอ่ะ คุณครู มนดุจะตาย เฮ้ย โดนแน่ฉัน ทำยังไงดีอ่ะ ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง เฮ้ย นี่มันบ่ายโมงแล้วนี่ โอ้ย ไอ้บ่ายโมงแล้ว เฮ้ย เครียดณตอนบ่ายโมง สลับที่นั่งกันเหรอ ใช่แล้ว หนูกลัว ไปนั่งข้างหลังกันไหม โอเค เธอไปนั่งคนเดียวสิ พี่อยากเป็นหนอนหนังสือก็ได้เว้ย ก็ได้ นั่งคนเดียวก็ได้ แต่มันก็มองเห็นกระดานอยู่นิดหน่อย ถึงเป็นคนสายตาไม่ค่อยดี แต่ก็เห็น ถ้าเกิดแบบ ไม่ <laughs> กล้าพูดถึง เคยสอนห้องนี้เสร็จ ต่อไปสอนวิชาอะไร สอนห้องที่เท่าไหร่ อ๋อ สอนที่ห้อง 3/1 นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครู เป็นยังไงกันบ้าง ไม่ได้เจอกันสัปดาห์หนึ่ง เอ๊ะ ทำไมวันนี้คนขาดหลายคนจัง 2 คนเลยทีเดียว แล้วหนูไม่ไปนั่งข้างหน้าล่ะ ฮะ ทำไมเธอไม่ไปนั่งข้างหน้า อย่าหรือว่านั่งตรงนี้อยู่แล้ว <laughs> คุณครูคะ อะไรจ๊ะ อะไร จริงๆแล้วเขานั่งข้างหน้าแล้วเขาไปย้ายไปนั่งข้างหลังค่ะ เอาเหรอ นี่เธอย้ายไปข้างหลังทำไมไปข้างหน้า ไป ค่ะ คุณครูค่ะ หนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ เออ รีบไปรีบมา เริ่มเรียนกันแล้ว วันนี้สอบด้วยนะ ฮะ โอ้ย วันนี้ลืมอ่านหนังสือด้วยอะ โอ้ย ก็จะถึงห้องน้ำน่ะ ทำไมปิดชักโครกไง โอ้ แหละ ไม่เป็นไร ดีจังเลยวันนี้ฉันเอาโทรศัพท์มา โทรหาแม่ก่อน ตึ๊ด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 แม่ ว่าไงลูก มีอะไร เบาๆสิแม่ ทำไมอะ หนูแอบคุณครูมาอยู่ เพราะว่าหนูลืมเอาหนังสือวิทยาศาสตร์ แล้วก็ใบงานวิทยาศาสตร์มา เอาเหรอ ใช่แม่ ถ้าเกิดหนูบอกคุณครูไปตรงๆ คุณครูต้องด่าหนูเหมือนห้องนั้นแน่ๆเลย ดูสิ เดี๋ยวต้องไปวิ่งรอบห้องหรือว่ารอบสนามอะ หรือถ้าเขาแค่ลืมหนังสือนะ ถ้าเกิดลืมใบงานนี่วิ่งรอบโรงเรียนเลยนะ หรอ โอเค โอเค เดี๋ยวแม่ไป แม่มาให้ด่วนเลย ด่วนจี ด่วน โอเค โอเค อ้าว สวัสดีครับ มีอะไรเหรอครับ เด็กหญิงโมเดลอะค่ะ อ๋อ อยู่ชั้นป.2 ใช่ไหมครับ นี่ป.3 ใช่ไหมครับ โอ้ มีสองโมเดล ผมจำผิด อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อยู่ชั้นป.3 ครับ นะคะ คุณเอาแฟ้มนี้ให้กับน้องโมเดลค่ะ โอเคครับ โมเดล เฮ้ย โล่งอกไปที อ้าว คุณครูต๊อดนี่ สวัสดีค่ะ โมเดลแม่ฝากแฟ้มนี้มาให้ ไหนเหรอคะ นี่ อ้าว นี่โมเดล คะคุณครู ทำไมสมุดคุณครู หรือหนังสือคุณครูและใบงานมันอยู่ในแฟ้ม แล้วคุณครูต๊อดเอาไปให้เธอ แปลว่าเธอลืมไว้ที่บ้านแล้ว เปล่าค่ะ ไม่ได้ลืมนะคะ แล้วเธอขอไปเข้าห้องน้ำนานมาก หนูไปชิงช่องแล้วก็ไปอุจจาระค่ะ โอเค มาเรียนกันต่อในหัวข้อเรื่อง นี่โมเดล คะ เธอกรี๊ดทำไม หนูไม่ได้กรี๊ดนะคะ เฮ้ย เฮ้ยโล่งอกไปที โอ้ย วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กับหัวข้อเรื่อง สิ่งไม่มีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมา present หน้ากระดานกัน หัวหน้าห้อง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครู เลิกเรียนได้ ไปเถอะคุณครูต๊อด เรากลับบ้าน โอ้ย ไปพี่ 4 โมงแล้ว กลับบ้านเถอะ ไปขึ้นรถโรงเรียน ไปกลับบ้าน นี่มัน 5 โมงแล้วนี่ เฮ้ย กลับบ้าน กลับบ้าน รถตู้เราเหลือเป็นคนสุดท้ายเลย โอ้ my god ขึ้นรถ ไป โอ้ กว่าจะมาครบ รอเป็นชาติ เฮ้ย ไป กลับบ้าน อันนี้ไปส่งโมเดลกับนายก่อนละกันวันนี้ เพราะบ้านพวกเธออยู่ใกล้กันมากเลย เมื่อเช้าเธอไม่ทันรถโรงเรียนเหรอ บาย บ้านเธออยู่ซอยนี้ โอเค ไป ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงบ้านแล้วครับ อาชึบ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อน สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ วันนี้ได้ 15 นาทีเลยนะคะทุกคน ถ้าใครดูจบนี่ถือว่าเก่งนะเนี่ย